สวัสดีค่ะคุณก้อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณก้อยมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
อ๋อ วันนี้เป็นเคสเอ่อของตัวกรีนนะคะ เคสนี้จะเป็นเคสเกี่ยวกับเอ่อการทำงานของระบบลำไส้แบบผิดปกติอะค่ะ
อืม ค่ะ
อ่ะก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยเคสเนี้ยเป็นการแนะนำต่อจากคนในบ้านนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยลูกค้าท่านเนี้ยเขาจะสั่ง ตัวฮาร์ทไปกินเพื่อดูแลเรื่องของหัวใจ ซึ่งเป็นคุณภรรยานะคะ
อืม
เป็นคุณป้าดีกว่าอ่ะเพราะว่าอายุประมาณแบบเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคุณป้าเนี่ยเคยทานฮาร์ทของเราเนี่ยดูแลเรื่องของหัวใจแล้วดีขึ้นอ่ะแล้วเขาก็เลยพอดีคุณลุงก็คือสามีอะค่ะ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้เนี่ยมานานมากและหลายปีต่อเนื่องจนคือรักษายังไงก็ไม่ดีขึ้นนะคะ แบบทำมาทุกอย่างแล้วเคยถึงขนาดต้องให้ยาเคมีก็มีนะคะ แต่จริงๆไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ แต่ว่าให้ยาเหมือนเป็นยาเคมีเพื่อรักษาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้โดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหมอบอกว่าเหลืออย่างเดียวและที่จะทำก็คือต้องตรวจด้วยวิธีส่องกล้อง ซึ่งหมอก็แจ้งไว้ก่อนว่าถ้าส่องกล้องเนี่ยโอกาสเสี่ยงก็คืออาจจะลำไส้ทะลุ
อ
หรือืกระเพาะทะลุนะคะ
ม
เพราะว่าด้วยอายุด้วยอะค่ะ แล้วด้วยตัวโรคที่มันเป็นมานานอะไรเงี้ยอ่าซึ่งคุณลุงไม่อยากทำนะคะ <laughs> คือปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่ายังไงก็จะไม่รักษาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือเขามีอาการต่อเนื่องเลยก็คืออาหารไม่ย่อยท้องอืด
ค่ะ
เอ่อกินแล้วก็ถ่ายถ่ายยากด้วยจนมันเหมือนกับใกล้จะเป็นริดสีดวงด้วยอะค่ะอ่าซึ่งทรมานนะคะ แล้วก็ เอ่อคุณป้าก็เลยนึกถึงตัวกรีนเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบมาถามว่าเอ้ยถ้าเป็นเคสแบบคุณลุงเนี่ยทานได้ไหม ซึ่งคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่ยกย่องยาหมอมาก คือเหมือนเชื่อในยาหมอมากอะค่ะ คือไม่ว่าหมอจะจ่ายยาอะไรมา คือคุณลุงแบบรับทุกอย่างยาทุกชนิดคือกินหมดนะคะ แล้วเหมือนคุณป้าก็กลัวเรื่องของไตเรื่องของตับที่มันรับยาเยอะอะค่ะ แกก็เลยอ่ะมาปรึกษาก็เลยแนะนำให้ทานกรีนนะคะ ซึ่งตอนนั้นจริงๆกรีนคือกรีนเราแบบมัน เหมือนกับว่าช่วงอายุมันก็เออนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณป้าก็บอกไม่เป็นไรเอามาทานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานไปได้ประมาณหนึ่งเดือนก็คือคุณป้ามาสั่งเพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะคะ ก็เลยสอบถามว่าอ่ะเป็นยังไงบ้าง อาการเป็นยังไง คุณป้าบอกว่าเนี่ยคุณลุงดีขึ้นเลย
อืม
ดีขึ้นเลยค่ะ ก็เลยถามว่าแล้วดีขึ้นเลยนี่คือดีขึ้นยังไงคะ เขาบอกว่า เอ่อกินอาหารได้ปกติ ไม่มีอาหารไม่ย่อยคืออาหารแบบย่อยได้ปกติเลยแล้วก็เรื่องของการขับถ่ายก็คือไม่ท้องผูกแล้วถ่ายทุกวัน
อืม อืม
อ่าและที่สำคัญก็คือเหมือนกับว่าไอ้เรื่องของฤทธิ์สีดวงที่แกกังวลนะคะก็คือไม่มีอาการเจ็บใดๆแล้ว
อืม
เออแกก็เลยแบบเหมือนกับบอกคุณป้าว่าให้สั่งกรีนมาให้เพิ่มหน่อยนะเออจะกินต่ออะไรเงี้ยค่ะคุณป้าก็เลยแซวบอกว่าถ้าเชื่อฉันตั้งแต่แรกอะป่านเนี้ยไม่ต้องมานั่งทรมานแบบนี้หรอก
อืม อืม
ซึ่งแบบว่าเออมันก็ตลกดีนะคะที่แบบว่าเขาก็เหมือนกับจริงๆอยู่ใกล้ gel แบบแค่เอื้อมอ่ะแต่แค่แบบว่าฉันยังเอ้ยฉันยังแบบยึกยักยึกยักไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่พอแบบว่าเออคุณป้ามาเล่าให้ฟังก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณลุงแบบอ๋อแล้วไอ้คุณลุงคืออายุแปดสิบห้าแล้วด้วยนะคะ
อ่า อื
เออเพราะฉะนั้นคือไอ้เรื่องขับถ่ายมีปัญหาเรามันก็เป็นเรื่องแบบปกติส่วนหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นโรคมานานต่อเนื่องอะค่ะเออก็เลยบอกคุณลุงว่าอ่ะงั้นคุณลุงทานต่อเนื่องด้วยนะคะแล้วก็แบบดูแลดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบกลับมาเป็นปกติได้เพราะว่าคือเรื่องลำไส้ถ้ามันทำงานได้ดีขึ้นมันก็ปกตินะคะอืมสามารถหายได้
ม อ่า ค่ะ อืม อืม อันนี้ คุณลุงทานไปวันละกี่ซองคะ
วันละซองเองค่ะ
อืมวันละซองเอง
ใช่ก็คือรู้สึกเริ่มรู้สึกดีขึ้นตั้งแต่สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเลย
อ๋ อ
ใช่
อืม
ก็อันนี้ก็คือแบบยินดีกับคุณลุงมากที่แบบว่าไม่ต้องกินยาไม่ต้องไปเอ่อส่องกล้องแล้ว
อืม ใช่
คุณลุงดีใจสุด
อ๋อนะคะเอานิวโหอันนี้ก็ดีใจกับคุณลุงด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องส่งกล้อง
ๆค่ะ
ขอขอบคุณเคสนี้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ